สวัสดีครับวันนี้พามาชม งานมหกรรม หนังกลางแปลงของจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มีจอหนังมา มหกรรมงานกลางแปลงหลายจอมากครับ10 กว่าจอครับที่ได้ยินมา เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าจะมีกี่จอทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นของ LT ครับ LT มีตู้เบสข้างละ12 ใบนะครับมี เสียงกลางข้างละ13 ใบนะครับ LT ทางนี้ปริญญาภาพยนตร์ครับ ปริญญาภาพยนตร์มาหลังเพื่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนปริญญาภาพยนตร์ไป ติดงานอยู่บ้านแตนครับเนี่ยทีมงานของปริญญาครับผม
วันละการ
ก็เพิ่งมาเมื่อรื้อจากตำบลแตนมาก็ มาลงงานมหกรรมนี่ต่อเลยครับผม ของปริญญา อันนี้ครับเจ้าของหนังภาพปริญญาภาพยนตร์ครับผมครับสวัสดีมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ก็จะเป็นบิ๊กเกมจากโฮมครับ
นี่ท่านปริญญาบอกว่าบิ๊กเกมจ่าโฮมนะครับเนี่ย
จากอำเภอสนมครับ
จาก อำเภอสนมรัตนบุรี
ครับผม
สุรินทร์ โอ้ตู้เบสนี่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับเนี่ยของจ่าโฮม
เดินดูครับมีลายโจแต่ว่าแต่ IS จิรัญญา ทีพี ของนำทีมเลยของท่านสจพิชิต
อ๋อครับผม
เจ้าของงานครับ นับจากนี้ก็จอที่3
ครับผมมีมากี่จอแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้10น่าจะ13จอ
อ๋อ13 จอนะครับที่ผม เกริ่นไปเมื่อกี้ว่า11ครับเพิ่มครับเพิ่ม นี่นะครับนี่จ่าโฮมนะครับเดี๋ยวพาไปชมต่ออีกจอหนึ่งครับ มหกรรมหนังกลางแปลงของ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครั้งที่ เท่าไหร่ไม่จำไม่ได้แล้วครับเนี่ย อันนี้จิรัญญาครับจิรัญญา ไอเอสภาพยนตร์ ของ IS นะครับเขามี แสงสีแบบอลังการเดี๋ยวต้องมาชมตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับว่า แสงสีของ ใครจะสวยกว่าใครนะครับ รอชมนะครับ อันนี้วันชัยครับ บิ๊กวันชัย จอต่อไปนะฮะเนี่ย อันนี้นิวอเนกครับ นิวอเนก อินเตอร์ภาพยนตร์ จอนี้เป็นฉัตรทองสุรินทร์นะครับ อันนี้ สุดท้ายครับเนี่ย จอสุดท้ายจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ที่ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10จอนะครับตอนนี้ที่นับได้ พ่อค้าแม่ค้าก็นี่แหละครับ มารอแล้วครับเนี่ย ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปชม เครื่องเสียงเดโมนะครับ ในฝั่งนู้นครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชม